สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้ซาแตนบาต้นสิพาพี่น้องไปไต่จิ้งหรีดอีกเฮาบ่ได้ไต่หลายมื้อแล้วเนาะบาต้นเนาะ
แม่นครับ
หลังจากฝนตกเนาะตกแห้งแห้งซาแตนก็สิลองไปเบิ่งว่าจิ้งหรีดสิออกบ่ไปพี่น้อง
ฟ้าก็ครึมๆเนาะ
จ้ามันครึ้มสามมื้อแล้วค่ะบ่ตก แต่ก็ตกแต่โดนแล้ว
อ้ำ
ซาแตนก็บ่ได้ไปส่องเบิ่งจักเทื่อตั้งแต่พุ่นล่ะพี่น้อง นี่สิลองไปส่องเบิ่งว่าสิมีจิ้งหรีดบ่นี่ซาแตนก็
เตรียมอุปกรณ์กัน เตรียมอุปกรณ์
เอาหัวจุก หัวจุกขวดใส่นี่ แล้วก็สิมัดเอว มาคอยเวลาเขาจับเขาก็หยัดใส่เลย
ไปไปลุ้นกันครับพี่น้อง
ไป
มาสิมานบ่คนลูกน้องจะไปเหรอ
ไป <laughs>
ลูกน้องยังก่อนเหรอ
ไปน้ำตลอด กำลังออกปีก
อืมพี่น้อง
เก็บเก็บรัว
รัว
เก็บ ที่รูนพูนตัวหนึ่ง เก็บรัว
พี่น้อง ต้องไวๆนี่กิโลแม่ไข่ เห็นพุ่น
เก็บรัว
ครบเร็วๆเลยพี่น้อง ฮึบ นั่งแม่ไข่โอ้หลายเถอะพี่น้อง
เก็บรัวๆเลย
เออบ่ทัน
ทันกันหรอ
ได้ละตัวหนึ่ง ฮึบ ได้สอง ได้สามจากแตนคุบ
นี่
กิโลน โอ้ ขนาดครบซ้ำนี่ยังรอดไปพี่ กิโลนแม่สาว โอ้ เกือบรุด
โอ้โอ้
ได้อยู่ <laughs> เกือบรุด
โอ้
เกือบรุดมือ
จูน นี่ช่วงคือสิหลายเนาะบอต้นเนาะ
แม่ดำ เกือบเหยียบ
นี่ก็มี นี่จริงๆเด้อ เอาอยู่บ่
แม่ไข่สวยๆ
ใช่บ่
ไข่เต็มท้องแล้ว
รัวๆเลย
รัวๆเลยนะ
เห็นไหมกัน
ทันบ่ ทันอยู่ เร็วแฮะ
หักเลย เพิ่นกำลังขี่ขัน
กำลังสิขันกัน สองแต้ม
ห้องจุลีจุลีอีก ห่วยห่วยเอาเอา
เจ้าขนาดอืม
เอาพี่น้องคุบตัวหนึ่งเต้นออกมาตัวหนึ่งเลยตัวหนึ่ง นี่เป็นสาวเซลๆอยู่นี่
เอาคุบเอาเลย
ใช่ละ กำลังพอดีเลยนี่ สามตัวมุมเดียวเลยนี่ตัวหนึ่ง นี่ตัวหนึ่ง นี่เต้นออกไปอีกตัวหนึ่ง เห็นปะ นี่ นี่ตัวหนึ่ง โอ้
เป็นกอบเป็นกำเลยพี่น้อง
งัดทีละสามเลย
ใช่ไหมสาวบ่ เกือบเหยียบบ่นั่นน่ะ แม่สาวตัวน่ะ
บ่ไม่ได้
ไม่ดำ
พี่ไม่สาว
อู้ อู้เก็บบ่ทันแล้วบ่น
จะเอาตัวใด
ฮะตอนนั้นอึ๊บ มันจะแม่ไข่ตัวนี้
มันนี่ออก
พี่แม่สาวตัวนี้
มันนี่ออกนี่
กล้องบ่ค่อยซูม อืม ฮึบอืมไวขนาด อืม อ้วนๆมันๆเลยนี่ พี่ตัวนี้ ตัวหนึ่ง
พี่อยู่ในหูเต็มเลยพี่
ทันบ่เนาะ
น้องบ่ทัน
ทันเดินเลย
เต็มออกมาแล้ว
โอ้ไม่สาวหลาย
เอ้ยเอ้ย
คุบคุบ
เอ้ย เอ้ยบ่ได้บ่ได้บ่ได้
พี่มาพี่แล้ว
เอ้ย
อืมเต้นมาพี่เอออืม เรียบร้อยโอ้ตัวนี้กำลังลอกคราบอ่อนๆไปแล้ว
เอ้ย เปียกเลยพี่น้องโถงเนี่ยใช่ล่ะ
ไปเบิร์ดจ้ำ
ไปไหนหมดแล้ว
ครบมวนเลยมองนี่พี่น้อง
หายหมด
ตัวอ้วนโอ้ย บ่ทัน เร็วขนาด ไม่อยากคุบแห้งนะพี่น้อง
ขุมแห้งคนขุมหูยี่นี่หูกระเต็มเลย
อืม เออตัวนี้ ไม่สาวบ่ไม่ใคร อืม หลายหลายเมื่อนี้หลายขนาดเมื่อนี้
มาเด้อมาเด้อ มาเด้อมาเด้อพี่น้อง
อีกตัวหนึ่ง
ซอยสอดแตนเนี่ย
อืม อืมชิ้นแรกของหู
ค่ะแห้ง
เสด็จโอ้ยแม่สาวอ้วนๆ ฮึบอุ๊บอุ๊บอุ๊บ ใส่แล้ว ฮึบ ทันหรือเปล่า
ไม่ทัน
ทันอยู่ ยังอ้วน ฮึบ
นั่นล่ะรัวๆไม่ได้ซ้ำ
นี่
จะไปฮอดใส่หรอ
นี่
ร้ายนึงไม่เช้าพอ
ทำไมช้าบ่ ผมแห้งก็เต้นอยู่นี่ปะเด้อ
หนึ่ง สอง สาม โอ้สอดตีนพ่น อืม
เดี๋ยว คบอย่างแรงโอ้ไม่ใคร อื้ออื้อทำด้วยขา ไป ออกก่อนเด้อพี่น้องอึ๊บโอ้โห พุ่นพุ่น
นี่บ่ได้ช้ำ
นี่
สองตัว
แต่งครบเลย มาแล้วมาแล้ว
มันก้นเขาก็ได้
อืม ฮึบ
โอเค
จิ้งหรีด จะพูดตัวนี้โดน ทันบ่เนาะทันอยู่ นี่ สีคือใบไม้ สีคือเฟืองแห้ง ฮึบ ฮึบ ฮึบเอ้ยฮึบฮึบ เกือบไปได้
ได้ปะ เก็บมาได้ปะ
เกือบไปได้ ไม่เคย ดีดีแท้พี่น้อง ใส่เฟือง
มีรถเห็น
อืมอืม อืมใช่แล้ว
เออเดี๋ยวอะไรปะ
เฮ้ยพูดพูดพูด ฮึบ
ลูกดีเป็นลูกเจ้าของยังเห็นข่อยอยู่
เต้นเร็วขนาดเลยแล้ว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 
ที่จำแพงมันมีละ
ฮึบ แล่นมาหาคนพอดีเลย
มีพ่อสองผุด
ไป
สองผุด อืม อืม เห็นปะ
ไหน
ไป
อ๋อเห็นแล้ว ฮึบ หาอีกตัวหนึ่ง
นี่กับติ๊กติ๊กอยู่นี่ นี่
โอ้ สาม สามเลยพี่น้อง
สองคุณ
ต้องเอามาห้องตัวนี้ฮึบอย่าเพิ่งไป ไหน ตัวนี้ไม่ใคร ไม่ใคร อืม ไปแล้วแล้ว ซาบ่ได้พี่น้อง
เลย
เพิ่แป๊บเดียว หายเลย
เออแป๊บเดียวไปถึงไหนแล้ว
ในกล่องมาเห็น
ไม่เป็น
เห็นอยู่ คนอ้วน ตัวสวยๆอีกแล้ว แม่ไข่ เน้นๆพี่น้องโอ้ส่วนพี่น้อง นี่เด็กดำ ทันบ่น้อ ฮึบโอ้อยู่
มันผ่านถ้าเกิดพูดเลย
เด็ก หาเลาะเมื่อล่ะพี่น้อง หาเลาะกลับแล้ว ตัวเทิกกัน เหรอ อยู่อยู่บ่ อืม ดีดดำ แม่ไข่อีกแล้ว จิ้งหรีดดำทอง ฮึบ
กันเท
ขึ้นคันแท้บ่ อ้วนจะปุเลย แล้วดำจริตดำ ดำทองอีกแล้ว
ท้องท้องลี
ถ่ายรูปกันจังหน่อย คุบบัด อ้าว
ไม่เป็น
เกือบบ่ทัน จริง
เห็นเฮาบ่
พอละพี่น้อง
พอแล้ว เฮ้ย โอ้โห โลนึงคุณแล้วนี่พี่น้อง
วันนี้ได้หลายมั้ยนี่
หลายเฮง
มีแต่จิ้งหรีดดำเนาะส่วนหลาย
รีดดำ หลายเฮงพี่น้อง มื้อนี้ก็ถือว่า ผล
หาน
ผลสำเร็จอยู่หมานอยู่เนาะป้าต้นเนาะ
หานอยู่ครับมันนี่
จ้ะค่ำคืนนี้สาวแตนกับหมานคือเก่ามายามใดกับหมานคือเก่าล่ะหาอยู่หากินเนาะป้าต้นเนาะ
อืมมีพอได้หาแถวบ้าน
สาวแจนสาวแตนป้าต้นกับฝากคลิปไว้ซ้ำนี่แหละจ้าสาวแตนป้าต้นกับขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เขามารับชมคลิปสาวแตนป้าต้นเด้อจ้าคลิปนี้สาวแตนป้าต้นกับกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ราตรีสวัสดิ์ครับ ผมลูกน้องหยอกกันอยู่